สวัสดีครับ อยู่ผมทั้งช่อง P ทัยครับ วันนี้พาลุงหมูมาสาปลาครับนี่
ภาษาป่าภาษาป่า
สาปลาหน้า
พี่ไก่ได้บักหลายตัวหนึ่งเมื่อพี่ได้ยักตัว
อยู่ไสครับอยู่หน้าโคกดินี่
โคครับบ้านโคกประสิทธิ์ครับ
นาโคกบ้านโคกประสิทธิ์ครับบ้านนาลุงหมูครับ นี่ รถดำก็กำลังออกวิ่งงานดินครับ
ใส่หน่อยนะ200นะ
เอาขับเคลื่อนอันนี้ขับเคลื่อนโดยตาสีครับพ่อใหญ่สี มาตั้ง นี่ครับมาดูวิธีการตั้งท่อพญานาคกันครับนี่
ถอ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอาท่อก่อน เดี๋ยวแก้มัดก่อน กำกับการแสดงโดยลุงหมูครับ
ขั้นตอนต่อไปครับเราจะนำท่อลงสู่ แม่น้ำโขงครับ
ว่ามันสิผ้าลักทอไปสั่งกิโลขายเว้ย เอาใส่ยาของกันจะเอายามาไปใส่
ยา
คนที่เห็นเจ้าถือมาอยู่กัน
ยาอีก ยาอย่าง
อันนี้ไม่ครูทางไป มาแล้วครับ เจ้าฮีโน่ ซีรีส์500ครับเว้ย ผู้ใด
โอ้โห
ไปแล้วครับรถจักบาทนี่สีน่ะ ฮะ เอา200โอ้โห
เท่าไหร่ครับนั่นละ
บัวถูวะเพ่
พุ่น
ฮะ
เอาหัวไปพุ่น
เอา <laughs> เอาผู้บ่าวไปใส่นี่
ด่างรถเกี่ยวคิ้วยาวมานี่
โอ้เห็นรถเกี่ยวอยู่2-3 คันเหมือนกัน
ขี่ไกลมากกว่าหน่อยๆนี่
เกี่ยวไอเล่เลย
เตี้ย รถเกี่ยวเขาได้ขั้นจักบาทรถเกี่ยว ฮะ ล้างรถเกี่ยวครั้งละ1,500 2,000 บาททั่ว ดูสายแว้นมาแล้วหนูครับหนู
เดี๋ยวมา
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาเก็บของมา
ได้ครับ ดูเตรียม อุปกรณ์มาบักคักไหมโอ้ดู ทั้ง สวิงทั้งคู่ทั้งถัง จักสิมีป่าบ่เฮะ ดูไปแล้ว ปูนปูนเป็น
ชมการติดตั้งครับ
ดูครับ
ที่อยู่ เดี๋ยวทำห้อง
เดี๋ยวผมเป็นฝ่ายเติมน้ำแล้วกัน ดูน้ำมันเช็คน้ำมันก่อน เช็คน้ำมัน โอ้ ดูน้ำมันครับ จัดมาน้ำมันแล้ว มาลองป้องแป้งมาลองป้องแป้ง
พี่น้องหญิงมันเครื่องรถดำมันปูมัน
เดี๋ยว
ไม่ใช่เดี๋ยวมันนะ
หัวขั้น รถเข้าอยู่เดี๋ยวมันออกมา
พูดเลย
ใส่ นี่บักหน้าหวานเกิดเลี้ยนอยู่น้ำกันกับซุ่มนี่แหละ
เอามันบอก มันบอกสอนเดียว
โอ้ยไว้ใส่
สอนเดี๋ยวเขาเกียร์จนมาข้าน
บักซ้อนนี่สักแก่ไหม
<laughs> ไล่เหลีย
แน่นอนดีเขาเกียร์
โอ้มันมาไว้ใส่กำลังมันไหมก็เลยปล่อยไว้ใส่เลย
เออ
เออ
พอจัดการก่อนดิ
เออ ไว้ใส่แล้วมัน
มันตัวเราจะได้ครับทีแรกเนาะ
จริงๆเขาบ่อยครับเดี๋ยว
เดี๋ยวผมมีรถเนาะ ไม่ไปเสีย
เขาสิขาข้อเราไปเกียดแล้วบ่เกียดแล้วว่า เดี๋ยวกูพักในกูต้องบ่าย เขาสิขาเราเอารถฟาดไปเกียด
<laughs> อ๋อ
ซุ่มนี่ซุ่มเขาแก่รถ
อ๋อ
แล้วจ้างบักละมา ละเอารถแปลนมาเกียด
โอ้ย
เออ
มันมีได้ครับ
เมียขับรถเกียดมัน
โอ้ยถอยเข่าถอยออกอยู่หยอกอยู่เบิดมือเนาะ
เหยียบคาดที่มันเหมือนเว้นเนาะ
เออ
มันมีออโต้แต่ว่ารถเกียร์ <laughs> เอาท่าอย่างนี้สีเอาหัวมันไงทุบเลย เอาหัวนี่ไหมเอาหัวมัน
กูปีหน้าเราแต่งไอ้เหล็กไอ้ป้องอ้อยเหลาป้องอ้อยแหลมๆมาไว้ดีกว่า
โอ้ยหาขานั่งร้านมาก็แล้วแล้ว
ฮะ
ขานั่งร้านก็ป้องไว้ เหล็กแป๊บก็ได้เฮ็ดเป็นงาม งามข้ามตัวนี้ก็ปรับ ป้องตีนนั่งร้านน่ะ เล็กเป็ดน่ะ
อ่า อ๋อ
มันหมุนปรับได้อะ
เตี้ย เออเดี๋ยวผมพ่ออยู่ร้านมือสองเดี๋ยวผมเดี๋ยวมาจากชุดเอาจากชุด
โอ้ยขาเดียว
เตี้ย กับป้องอ้อยเห็นบ่ บ่ป้อง
เล็กแป๊บมาเชื่อมงามเป็นงามใส่
อืม
เขาค้ำใส่หัวตัวนั้นมาค้ำใส่ท่อตัวนี้
ค้ำยันนี่สิเตี้ย
บัดนี้หมุนปรับเกี่ยวคือ
อืม อืมอืมเข้าใจละ ดูครับนี่ลุงหมู แม่วันนี้ว่าจะเอามีดออกมาโชว์ซะหน่อย ลืมทุกอย่างเลยครับขึ้นรถแล้วไม่ได้เอามีดมาเลย
ตอบกันนะ
มันไปตอบข้างๆมันบ่ได้มันต้องตอบแบบนี้
เดี๋ยวขอดก่อนมัน
อืม
ขอดก่อน น้ำบักจามัน ขัดยาไปอยู่ที่
นี่บ่
ยาใส่ งบของมันใส่ป้ายรถที่สารคาม
อ๋อขั้นนี่ดีว่างหันมานี่
อืม
เออ
ว่านกับมันลกคันหนึ่ง
จังสีมันต้องเขาต้องเอาค้อนปอนมานำนี่
ได้อยู่ ลงไปเรื่อยๆ มันมีป่าอยู่มันมาเกิดต้องตั้ง ช่วงนั้นทางมันก็ตายนั่น ช่วงนั้นกวาดน้ำวางน้ำปัง
อ่า
ปลาดุกแดงขึ้นเลยปลาดุกหน่อย ไปสวยเอายามาวานมันเลยตายเสร็จมังมันเลย
อ๋อ
ยาขาหอย วังหน้าปีไหม
อืม
วังวันหน้าปี ปลาดุกมันก็สิซ้ำปลากระแยงไปหลวง
ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
กองแกง
เราก็มียาดีอยู่
ชาวโคกอีโรย
ขวดหนึ่ง
กูน้ำไม่เยอะหรอกนี่แป๊บเดียวชั่วโมงเดียวก็หมก
เท่าไหร่
ชั่วโมงเดียวก็บกแล้วนี่
ไปยาอันมันน่าสูน่าปังเบิดเกี่ยวกับ
เออ
โอ้ไทย200มันคือเหยาะแถวคือเงิน200ใช่ปะ
โอ้ก็ซ้ำนั่นละ
น้ำมันแพงเขาก็ต้อง ค่าไม่
เขาใส่หลายมันก็สิเต็มเร็วเขาก็สิได้แล่นหน่อยเนาะ
ไปเซ่มาแล้ว
ถามไม่ใช่ว่าหยังเที่ยวนึงเหลือ ค่ารถกับค่าน้ำมันในของนี่แมคโครก็กินไปละ
เออ
เออ
70ได้หน้าอีก
ในหน้าอีก10
เป็น80เป็น100แล้วเหลือ120
เหลือ120
หักกับน้ำมันอีกเด้น้ำมันกิโลละจักบาทบัดนี้ไล่เป็นดอกไปกลับ
ค่าแมคโครค่าน้ำมัน ค่านายหน้าเหลือนั่นก็ค่า เจ้าของค่าน้ำกับค่าน้ำมันเจ้าของ
เออ
เที่ยวละ100วันหนึ่ง40เที่ยวก็ได้4,000
อืมมื้อละ ยังทันได้หักกันบ่นี่
หักแล้ว
นู่นครับ
20เที่ยวก็ได้2,000ว่า
อ่าฮะ
20เที่ยวก็ได้ เที่ยวละ200
หักค่าน้ำมันหักค่าหยังออกแล้วไปแล้วครับน้องมะนาว
ค่าน้ำมันแล้วก็เหลืออยู่ครึ่งต่อครึ่ง คือว่าได้4,000ก็เหลือ2
อืม
ค่ามีคู่หักค่ามีคู่ค่าหยังแล้ว
เดี๋ยวก็ได้เนาะ
เป็นสามท่าสามท่า ไปแล้ว
เฮ้ยมือได้เที่ยว
บางมือก็10กว่ามือก็20มือก็20กว่าแล้วแต่
อ๋อแล้วแต่งาน
เดี๋ยวจะไก่ไก่
เป็นหูคล่องแล้วมือที่แรกได้พอเช้าบ่ เมื่อวานเป็นหูสิได้หลายเที่ยวอยู่
อ๋อ อ๋อ
เขาของมันก็ได้แล้วมันไม่รู้จักจังหวะมัน
มันก็แล้วแต่สถานที่ดำนี่
เออแล้วแต่เข้าหน้างานเนาะ
เขาหน้างานเขาดำนี่บางที่ก็
เขาอยาก
ไปแล้ว
เขายากเขาง่าย
คือเขา
สาย
เขาถมที่จังซี่มันง่ายพุ่นแล้วนี่
ว่า
เออ
แหลมมาดึกเอาดึกเอา
อันนี้เขาน้ำเฮียนเขาน้ำซอยเนาะ
สายซิ่งสายซิ่งสาย
ว่าตะกี้เฮาขับให้พ่อใหญ่สุนันท์อ้อนพ่อใหญ่หมี
เออ
ลงลูกล่างมันขวางซอยน้อยๆ
เติมไปเนี่ยมันน่ะ
ยัง
โอ้ยเติมทำไมเอาละครับเติมก่อนครับโอ้ยคนมีแต่คนครับ
เอาเป็นยังไง สายเติมครับนี่มันเป็นสายเติม
ซอยน้อยๆเข้าไป
นี่ครับ นี่เราทำขั้นตอนของเราเสร็จแล้วนะครับ
เบียดกำแพงเขาเพราะนั่นล่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ถอยรถ
ดูนะครับว่ามันจะได้ถึง10ตัวไหมครับปีนี้ปลาครับ10 ตัวนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
ถึงแค่ รับประกัน10 ตัว
<laughs> มันนับปลาเข็งนะครับ10ตัว <laughs> นี่ อ่ะ ตอนนี้สร้างเข้ากำลังเติมน้ำนะครับ สร้างไทยครับกำลังเติมครับอัดเข้าไปครับ กำลังเติมน้ำเติมทา
มีอยู่
กับพานสีครับวันนี้พานสีกับยูเหมือนกันครับพานสี ให้พานสีกับยูครับใส่พานสี ฮะ
ได้แล้วครับ
เบิ่งซอยกันครับพี่น้องอีกประมาณครึ่งชั่วโมงพุ่นละจังสิฮู้ ว่าปลามันสิมีหรือบ่มี
จวดบ่จวด
เบิ่งเอา โอ้ยมีแต่ปลาเข็งครับบ่อนครับ
เดี๋ยวมันก็มีปลาดุกมันบ่บ่อน
เบิ่งถังใส่ปลาเขาเหรอครับมื้อนี้ครับบู๊ถังบักใหญ่ครับ ถังใส่ปลาก็มีครับเพียถังบักใหญ่เลยถังใส่ปลา <laughs> จวด โอ้ยพวกน่ะ ซื้อมาเลยจวดจาด เอาขึ้นมาขึ้นปะ โอ้ท่านไหนเคียงอันนี้อยู่ เบิ่งครับเป็นยังน้ำขึ้นมาขึ้นครับนานมาแล้วตัวบาทบู้ดำปีๆเลยครับ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย
เสียงบรรยากาศในการสูบปลาตึ๊ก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 แล้ว
เอาครับพ่อพี่น้องมาเนี่ย โอ้ย เบิ่งน้ำดอกพี่น้องสีน้ำงามบ่ คันนี้มีรถดำครับรถดำมาแล้วรถดำ เอาคลิปนี้ขอจบไปซ้ำนี้ก็แล้วพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้า เอาสิเบิ่งเก็บปลามาเนี่ย
เก็บปลาเก็บปลา คลิปไหนเก็บปลาครับ
ขอปิดคลิปครับ
อยู่กับลุงหมู